สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สามในการรับพระที่วัดระฆังโฆสิตาราม ดิฉันและครอบครัวเดินทางไปรับพระสมเด็จวัดระฆังที่จองไว้นะคะ มาดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ตื่นกันแต่เช้านะคะ แล้วก็เอาเอกสารมาดูนะคะ แล้วเราก็เดินทางมาที่วัดระฆังโฆสิตาราม โดยใช้ช่องทางรถเมล์นะคะ สาย ห้าสิบเก้า ค่ะ รังสิตสนามหลวงนะคะ แล้วเราก็มาต่อเรือที่ท่าช้าง ค่าเรือโดยสารนะคะ จากท่าช้างนะคะ ไปวัดระฆังก็อยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ ต่อคนนะคะ มาดูภาพบรรยากาศบนเรือกันค่ะ การเดินทางนะคะ จากแจ้งวัฒนะซอยหนึ่งมายัง อ่า สนามหลวงเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง วันนี้วันอาทิตย์รถไม่ติด เราก็นั่งเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามายังวัดระฆังโฆสิตารามแล้วนะคะ จากภาพจะเป็นภาพของหลวงพ่อโตวัดระฆังนะคะ
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the
รับพระนะคะจะอยู่ด้านซ้ายของประตูพรหมรังสี หรือเรียกอีกทีนึงก็คือลานระฆังนะคะ หรืออีกครั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือศาลาการเปรียญรัชกาลที่สาม
Under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?
เวลาที่จะรับพระได้นะคะ จะแบ่งเป็นสองรอบนะคะ รอบเช้า เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดนาฬิกา รอบบ่าย เที่ยงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกา กำหนดรับพระได้ตั้งแต่ สิบ สิงหาคมถึง สิบ พฤศจิกายนเท่านั้นนะคะ ก็คือกำหนดรับพระเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด สาม เดือนนะคะ
Under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?
Yes, I'll come back to you. Then
พระที่ดิฉันบูชาก็คือเหรียญทองคำ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปี เม็ดแตงโม สาม องค์นะคะ เป็นทองคำเงินทองแดง รูปเหมือนเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต รุ่นอนุสรณ์ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีแห่งการมรณภาพของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี หลวงพ่อโตวัดระฆังนั่นเองค่ะ จองพระนะคะในช่วงเดือนมีนาคมก็เลยได้บัตรสีฟ้าค่ะตามภาพเลยค่ะ
To be free, be away. Big breath that you can't fake. Once you've begun.
พระคุณเจ้าท่านก็แสดงความยินดีท่านบอกว่า เหรียญทองคำ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อโตวัดระฆังเนี่ยเพิ่งทำเป็นครั้งแรก นะคะ ก็ให้รักษาไว้ให้ดีๆค่ะ หลวงพ่อท่านบอกว่าใบสั่งจองวัตถุมงคลเนี่ย ศูนย์เก้าสี่ นะคะ ให้จำไว้ให้ดีนะคะ ให้ถ่ายภาพเก็บไว้ เพราะทางวัดจะเก็บไว้ค่ะ
And hold up the sun. And hold up the sun.
ติดต่อรับนะคะ พระที่จองไว้นะคะ ของเราก็คือพระลำดับที่ สี่สิบห้า นะคะ เหรียญรูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเม็ดแตง ชุดละสามเหรียญ นะคะ ประกอบไปด้วยทองคำเงินทองแดง จัดสร้างเพียง หนึ่งพัน ชุดเท่านั้น ราคา นะคะ ในเดือนมีนาคมนั้นท่านให้เช่าในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รหัสโค้ดที่เราได้คือทองแดง สี่เจ็ดสาม เงิน สี่เจ็ดสาม และ ทองคำ สี่เจ็ดสาม นะคะ อย่าลืมนะคะ งวดนี้ค่ะ
And hold up the sun.
หลังจากที่รับพระเสร็จแล้วดิฉันก็เดินทางกลับ นะคะ ดิฉันมีพระวัดระฆังรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปี อยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อทักมานะคะ พอจะแบ่งให้คนที่สนใจเช่าบูชาได้ค่ะนะคะ ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ อ่า เนื้อผงพิมพ์ทรงนิยม พระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ทรงเจดีย์ พระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ทรงฐานแซม พระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ทรงปรกโพ และพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์คะแนนชุดห้าองค์นะคะ ดิฉันก็ได้บูชามาบูชามาส่วนหนึ่งนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
And hold up the sun.